รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้จะมีผี
อันนี้รู้สึกยังไงมั่งจะมีผี พ่อก็กลัว
<laughs>
จะมีผีมาดูหนัง
นะ
บ่าวศักดิ์บอกว่าจ้างหนังให้ผีดู
ก็ เนาะ ก็คือสิบ่เป็นหยัง พ่อเองก็ว่าถือว่า ทางช่องของบ่าวศักดิ์เพิ่นได้เฮ็ดได้หาหนังมาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเนาะ เพราะว่าก็ถือว่าที่เอาหนังมาลงมาเนี่ยก็เป็นอย่างบุญบารมี ที่เฮาได้เอามาให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนี่ล่ะ ผู้ที่มีญาติก็ดีบ่มีญาติก็ดีหรือว่าสัมภเวสีทุกหม่องทุกบ่อน เพิ่นก็สิได้มาเบิ่งมาชมนำเฮา ทีนี้เพิ่นก็เฮาเฮ็ดหยังลงไปก็เพิ่นก็สินำซอยว่าบุญญาบารมีสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นเขาเนาะแค่เป็นจิตวิญญาณหรือว่าแค่เป็นลมเป็นแล้งนั่นล่ะ ทีนี้พ่อเองพ่อก็รู้สึกว่าภูมิใจเด้ ภูมิใจอยู่ดอกที่ทั้งช่องของบ่าวศักดิ์เพิ่นได้เฮ็ดมาฮอดมาถึงให้ พ่อก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอย่างสูง ที่มามื้อนี้คือกัน YouTube ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกๆคนนี่ล่ะพ่อบ่ได้ถิ่ม แล้วพ่อก็บ่ได้ปะไผพ่อคน อยากมาก็มาบ่เป็นหยังเด้อพ่อเองบ่ได้ไปคิดบังเบียดอีหยังดอกมาเลยเพราะว่าพ่ออยากให้ได้พ่ออยากให้ดีทุกคนนี่ล่ะ
สาธุค่ะ
ครับพ่อเดี๋ยว
มีหยังเฮาก็คอยเว้าคอยจากันเฮาอย่าสู่ไปแตกฝูงกันคือปลาลูกคอกเด้ แม่นบ่ เพิ่นก็ที่สิเป็นตัวนี้ของเพิ่น มันก็มาสองคืน คืนหนึ่งกับตัวนี้ กับตัว เรือแพเขาหากินหาอยากได้ขามเลย พอลองให้เขาไปส่ง บ่ต้องให้เขาถึงร้อยดอกเขาก็ไปส่งให้ เด้อ เอาที่นี่ก็ให้พี่น้องพิจารณากันเอาเนาะ ส่วนเลขใหญ่เฮาหรือว่ารัฐบาลไทยเฮางวดประจำวันที่2เนี่ยก็รอฟังเบิ่งอีกสักก่อนเนาะ
ก็มี โค้งสุดท้ายอีกนะพ่อเนาะ
มันต้องมี
ครับ
เด้อ
ครับ
เฮ็ดจังไดพอบอกว่างวดเนี่ย จังไดก็พี่น้องบ่ต้องย้าน บ่ต้องกังวลใจพอบ่มีปิดบ่มีบัง แต่ว่ารออยากเบิ่งโค้งสุดท้ายออกจากปากปู่อีกแน่ เด้อ เฮ็ดได้อยู่ดอก
ครับสุดท้ายนี้พ่อมีอะไรจะฝาก FC ผู้ชม
ทีนี้ก็ขอ ให้ FC ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะบ่ว่าจะสิเป็นญาติพี่น้องก็ดีอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างบ้านต่างตำบล เมื่อทุกคนนี่ล่ะที่ลูกเต้าเล่าหลานได้ไปหากินหาอยากอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทย หรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดี ปีใหม่มา ปีเก่าผ่านไปก็เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆพ่อเองก็บ่มีหยังสิตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของญาติพี่น้องเด้พ่อก็ได้ฝากแต่เสียงไปฮอดไปถึงเด้อฝากแต่ส่วนบุญส่วนกุศลหรือว่าส่วนบุญญาบารมีจากปู่หรือว่าบุญญาบารมีจากคุณครูบาอาจารย์ก็ดีหรือว่าเทวดาฟ้าดินก็ดีนำไปคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้เพิ่นทุกข์เพิ่นจน ให้รวยๆเด้อปีใหม่มาฮอดมาถึงให้พี่น้อง ทุกๆหม่องทุกๆบ่อน มีแต่โชคแต่ชัยให้ร่ำให้รวยเด้อบัดนี้เอาให้เจริญเจริญสาธุสาธุ ที่นี่ก็ขอให้ปู่นำซอยลูกซอยหลานเด้อปู่แม่นเพิ่นสิไปในเฮ็ดหน้าที่การงานแนวใดหาเงินหาทองก็อย่าให้เพิ่นตกต่ำคนเฮ็ดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อีเกิดมาเป็นอีอะเกิดมาเป็นอะเกิดมาเป็นอีอย่างนี้อย่างนี้ อาอิติปิโสภะคะวาด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะเนนะอานะโมพุทธายะ อานะโมตัสสะมังละลายสังฆังละลายสังฆังละลาย อาสงนำเราไปทำแม่แม่ไปกับเอ้ยสังดังดังดังมหาสุโขนะสะเกสาจิตตังปริโส อิจิติปิติโสภะคะวาด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะเนนะอานะโมพุทธายะนะมะปะทะนะส่งโมโมส่งนะสุโกนะนะเกสายะมาจิงสาธุ อ้าวรวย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 เด็ดเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อ